สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องมาลีพาชิมนะจ๊ะ มื้อนี้มาลีสิพามากิน นี่ เนียนบักเขือนะ มีหยังบุ มีบักมะระ บักพริกสีเหลืองเนาะ แล้วก็ผักกาดอีหยังบุนี่ สีม่วงๆ เขามักกินกับสลัดกับอีหยังอะนะ เอิ้นบ่เป็น แล้วก็อันนี้ผักชี มีบักเขือพร้อม แล้วก็มีอันนี้ ไข่ปิ้ง บ้านมาลีเอิ้นว่าไข่ปิ้ง เอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่าไข่ทรงเครื่องนี่นะ ก็มีแจ่วปลาร้า แจ่วปลาแดก มันวางบ่เบิด ขออนุญาตวางไว้หม่องนี้เนาะ มันเต็มโต๊ะไปเบิด จักสิกินอีหยังดี หิว เลิกงานมาหิว มา เฮามาจัดกันเลย กินผักเพื่อสุขภาพ สนับสนุนให้คนไทยกินผัก มา เริ่ม บึ้ม คำแรกเลย หมากมะระ แล้วแต่ผู้มักนะ บางคนอาจจะว่าขม แต่สำหรับมาลี มาลีว่าบ่ขม แต่มันข้าวเหนียวมันนี่ เลิกงานมาแล้ว หิวหิว มา เราคำใหญ่กันเลย กินกันให้กี่เคี้ยวไปเลย บักพริกหวาน แจ่วปลาแดก ไข่ปิ้ง คนไทยเขาสิเอิ้นไข่ทรงเครื่องนะ แต่แถวบ้านมาลีเอิ้นว่าไข่ปิ้ง บ่เผ็ดแล้วจ้ะ บักพริกอันนี้ ใครบ่เคยลองกิน ลองกินเบิ่ง แซ่บ มันจะหวานๆ หลับตากินบ่ฮู้ว่ามันเป็นบักพริก มันสิมีแต่กลิ่น ผักชีลาวอันคำใหญ่ๆ ไปเลย หิว หิวครับ คุย โอ๊ย ไอ ขอโทษพี่น้อง สมัคร สมัคร ติดคอก็มันตายเนาะ กินคำใหญ่หลาย โอ้ย เกือบบ่ได้กินต่อก็มันตายคากล้องแม่ <laughs> เดี๋ยวคำกินใหญ่หลาย เป็นหยัง กินต่อ บึ้ม ข้าวเหนียว ไผว่าผู้หญิงกินข้าวคำน้อยๆ กินคำใหญ่แล้วมันบ่น่ารัก เฮากินผู้เดียว เฮาบ่ต้องย้านไผเห็น อันนี้คนเห็นเบิดประเทศ คักอีหลี เมี่ยงมะเขือ คนไทยเอิ้นซุปมะเขือ บ้านเฮาเอิ้นเมี่ยงมะเขือ คำนี้เน้นๆ บึ้ม คำนี้ คำมันใหญ่ๆ ข่วยคำใหญ่ๆ ตาสวดไปเลย กับบักพริกหวาน บึ้ม ครับ หิว เลิกงานมาหิว น้ำเลย บึ้ม ข้าวเหนียวติดมือ ขอโทษขออภัย ดูดนิ้วทำกินผู้เดียว ไข่ทรงเครื่อง หน่วยละคำไปเลย บึ้ม กินไปหมดเนาะ ซื้อมาสามหน่วย ขอโทษขออภัยอีกครั้ง นี่ บึ้ม คักหลาย เบิด แซ่บคัก ยำมะเขือ แซ่บแฮงอีหลี บ่ได้เว้าเอาเด้อ อันมะเขือมาต้ม ต้ม ต้มใส่น้ำปลาร้าแล้วมาตำ ตำใส่บักพริก ใส่ปลาป่น ใส่หัวหอม ใส่กระเทียม โรยต้นหอมผักชีนิดนึง แซ่บ ไผบ่เคยกินกินเบิ่ง คนไทยเอิ้นซุปบักเขือ บอกอีกเทื่อหนึ่ง แต่บ้านเฮาเอิ้นเนียนบักเขือ น้ำพริกหวาน มีคนโทรเข้ายานนี่มันตัดไป มากินกันต่อ บึ้ม แซ่บถ้วย เบิดถ้วยคัก บ่ต้องย้านอ้วน กินเบิดเสียดาย อ้วนบ่ย้าน ย้านบ่อิ่ม ผักนี่กินบ่เบิดจ่อย เมียมะเขือเบิดปาก ป่านนี้อยากจ่อย กินอันไข่ปิ้งเทื่อละสามหน่วย กินข้าวปั้นท่อหัวนี่มันสิจ่อยเป็นบ่ จิ้มอันนี้ จิ้มกับแจ่ว แจ่วนี่ก็แซ่บแซ่บนี่ แจ่วปลาร้า ตัวใหญ่ๆ มา ปึ้ม มันหอมกลิ่นพริกไทยหน่อยๆ นะ บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดคือกัน รู้แต่ว่ามันมีกลิ่นพริกไทยนะ จะเอาไข่ไปตอกๆ แล้วเอาไปนึ่ง ไข่ปิ้ง จริงๆ มันก็เป็นไข่นึ่งนั่นแหละ เรามาลนไฟนิดหน่อยนิดหน่อย เขาเอิ้นว่าไข่ปิ้ง แต่ที่จริงในความคิดมาลีคิดว่าน่าจะเป็นไข่นึ่งมากกว่า แล้วเนี่ยเขาเอามาเสียบไม้นะ โอ้ย อิ่ม เลิกงานมาหิว อิ่ม กินผักนำหลายๆ กินไข่ บ่จ่อยดอก อ้วนแท้ๆ <laughs> มา มื้อนี้อิ่มแล้ว มาอำลาพาจากกันไปแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นสิมากินอีหยังเบิ่ง มาคอยติดตามกัน มื้อนี้ผักก็กินบ่เบิดซ้ำ เก็บไว้กินมื้อใหม่เสียดาย บักเขือเหลือเสี้ยงหนึ่ง โอ้ย กินบักเขือเบิดก็น่าเสียดาย แต่ว่าผักนี่สิเก็บไว้ ขวัญกินมันจะคาคอ ว่าสิอำลาก็ยังบ่ทันได้อำลา กินตอนเบิดเสียดาย คนขี้ถี่ อิ่มแล้วเบิดแล้วมื้อนี้ อำลาพาจากของแท้ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาคอยติดตามกันว่ามื้ออื่นเฮาสิมากินข้าวแลงกับหยังนะ มาลีสนับคนไทย สนับสนุนคนไทยให้กินผักนะ กินผักเพื่อสุขภาพ มื้อนี้มาลีพาชิม ขอลาไปก่อน เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มาลีพาชิมนำ เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาเบิ่งกันว่าเฮาสิมีหยังมาให้กินกันอีก แซ่บๆ นัวๆ แบบนี้คือเก่าคือเดิม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ